สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ จตุพรพรหมพันธ์เนี่ยได้ออกมาตอบโต้วีระสมความคิดนะครับบอกว่าวีระเนี่ยเป็นคนที่คบค้าสมาคมด้วยยากเหลือเกิน ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าจตุพรยันไม่เกี่ยวปมไทยกรอ้างชื่อฉะวีระคบค้าสมาคมด้วยยาก จตุพรเนี่ยไปพูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนนะครับโดยใช้ชื่อตอนว่าสุดๆไปเลย มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ จตุพรพูดถึงกรณีที่วีระสมความคิดเปิดคลิปเสียงไทยกรพลสุวรรณ จตุพรบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าวีระเนี่ยโทรมาหานายไทยกร แล้วก็บันทึกเสียงที่พูดคุยกันเอาไว้ ทั้งที่เป็นคนที่มีสัมพันธ์กับการคบหากันแบบหมู่มิตรกัน ก็คงต้องให้ประชาชนไตร่ตรองเรื่องนี้แหละครับ แล้วก็พิจารณาถึงความน่าจะเป็นของวิญญูชนด้วยนะครับว่าคนแบบนี้ควรจะคบค้ากันด้วยหรือไม่ล่ะครับ นายไทยกรก็อธิบายเรื่องนี้ชัดเจนไปแล้วนะครับเรื่องนี้ไม่ได้เป็นการไปขอร้อง เพื่อหาความเป็นธรรมนะครับแต่ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นลักษณะของการตบทรัพย์การขู่หาประโยชน์จึงต้องอ้างชื่อผมเนี่ยเพื่อเป็นทางออกจากนายวีระ อย่างไรก็ตามเนี่ยในข้อเท็จจริงผมไม่ได้รู้เห็นอะไรเลยนะครับแสดงให้เห็นว่าคนพวกนี้เนี่ยคบยากจริงๆครับ